ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวมาฉีดยาหญ้าเนาะ ยา อันยาหญ้าในป่า มะพริก มะพริกยำยายแมวใช้ตัวนี้เด้อค่ะเด้อ เบิ่งชื่อสามัญมัน นี่ เห็นบ่อันนี้ของบริษัทหนึ่ง ตัวนี้บริษัทหนึ่ง อันส่วนบริษัทนี่ยายแมวสิมาเปรียบเทียบสู่ฟังเนาะสองบริษัทอันนี้ห้าลิตร อยู่พันพันเอ็ดแปดสิบบาทอันนี้สี่ลิตรแปดร้อยอ่ะเลือกเบิ่งเอาพี่น้องตายคือกันอันใดประหยัดกว่ากัน ยายแมวคิดว่าอันนี้ลิตรละสองร้อย อันนี้ ลิตรละสองร้อยกว่าเนาะยายแมวก็เลยเลือกตัวนี้ บ่ได้ค่าโฆษณาดอกเด้อ เพราะว่าใช้ถังเนาะถัง อันนี้ถังสิบหกลิตรยายแมวใช้สองร้อยเลยค่ะ เพราะว่า อัน ถังยี่สิบลิตรบ่ค่อยไหวแล้วเนาะไปไปเบิ่งวิธีซีดเนาะยายแมวก็ได้ใส่ถุงมือกับ รองเท้าบูทจ้ะอืม วิธีซีดยาหญ้าเนาะในป่ามะพริก ไปเบิ่งเนาะ ค่ะมาเบิ่งวิธีซีดเนาะ ยายแมวก็ ถึงซีดถึง ท้ายไปนำเนาะ เห็นบ่ใส่กล้องหัวซีดไว้แล้ววิธีซีดเขาก็ เขาแข็งออกค่ะแข็งออกเนาะ แข็งออกจากต้นนี่เห็นบ่อันต้นพริกเขาก็แข็งออก อืมแข็งออกจากต้นเลยค่ะ ส่วนต้นใหญ่ๆเนาะยายแมวก็ซี จี้ จี้ตรงโคนแล้วเขาก็ เหยียบลงค่ะ นี่เขาก็ซีดออกจากข้างๆ ต้นพริกเขาอยู่นี่เขาก็ออกหันหัวออกเลย เสร็จแล้วเขาก็ รูปออกจากต้นค่ะ ซีดเนาะ ส่วนต้นใหญ่ๆอย่างนี้ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เขาก็จี้ตรงกดตกกกมันก้อนเนี่ยตรงโคนมันเนี่ย แล้วเขาก็รูปออกมา เขาก็ซีดเลยค่ะ โอ้ หอนอยู่เนาะ ซีดซีดไปอย่างนี้แล้วค่ะ พยายามเอาแข็งแข็งหัวซีดออก บ่เป็นหยังค่ะเบิ่งว่าตอนมันตายเนาะยายแมวซีมาให้เบิ่งว่าตายอีกเนาะ เขาก็เหยียบ เหยียบแล้วก็พยายามต้นใหญ่ก็เน้นตรงโคนมันค่ะ ให้มันตายนะ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆเนาะยายแมว เบิ่งวิธีซีดยาหญ้าเป็นอย่างจัง เป็นอย่างบ่ตัดตัดแล้วมันก็ขึ้นไหมเนาะเวลาจ้างคนเขาก็แพง ค่าค่าจ้างคือคนละสองร้อยเนี่ย รายหนึ่งนี่ประมาณหกเจ็ดคนก็พันกว่าบาท เอาซื้อยาซีดมา บ่เบิดเท่าพันค่ะ นี่ก็คือวิธีประหยัดของเราเนาะเพื่อลดต้นทุนของเรา ยาซีดเราก็เลือกเอาว่ายี่ห้อใดที่ว่าทึก ตายดีคือกันก็ทึกกว่ากันเนี้ยอย่างยายแมวเปรียบเทียบให้เบิ่งนะคะ ซีดพยายามเน้น ต้นใหญ่นี่สิเน้นตรงกกมันค่ะ อืม ค่ะคลิปนี้ก็ขอสำนี้เนาะพอเบิ่งหญ้า หญ้าป่า แล้วยายแมวสิมาให้ให้เบิ่งเด้อ ว่าหญ้าตายแล้วมันเป็นยังไง ค่ะคลิปนี้ก็พอสำนี้เนาะถ้าอยากรู้ว่าไหหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เฮ็ดแบบใดกดติดตามยายแมวไว้เด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ